เพิ่นน่ะ <laughs> พามาทำบุญ เอาบักโม่มาให้ลิงสองวัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
บักอันนี้มันกินบ่เป็นมันไปกัดรัด
เพิ่นน่ะผางาม ผาน้ำเที่ยงพี่น้อง เอามาให้ลิ ลิงผาน้ำเที่ยงเพิ่นปาดมีแต่ตัวอ้วนๆเด้อ <laughs> อื้มขึ้นกกตาลวันนี้ <laughs> ย่างว่าโกยๆเก้ๆพี่น้องพุ่นน่ะ
นั่งอยู่ซื่อๆ
เออมาเด้อมาเด้อมากินแตงโมเด้อ กินแตงโมเด้อมาเด้อ เอามีดกับปาด เอามาว่าสั่นอีหล่ะ <laughs> เออน่ะ โยนไปลูกเออโอ้หัวหน้าหูจ้า <laughs> ดีใจ ดีใจว่าเจ้าของได้เดใส่มือเลี้ยง
ไปไกลเด้อหามันหยุม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาอยาอยาบ่เอา บ่เอาบ่เอาละ
เถิกมันเด้มันแพงเด้
ตัวเถือกมันไล่นะเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> พุ่นน่ะอยู่ทั้งกกตาลพุ่นน่ะ
มันลงมาแล้วต้องกบไม้
พุ่นน่ะลังมาเว่นเว่น
ไปแล้วล่ะพุ่นน่ะ
เอานั่นเพี้ยนอีหลาเมียเพี้ยนอีหลาเอาไปแล้วพุ่นน่ะ <laughs> เพื่อนน่ะ หับข้างมืออีหลา
แล้วมันอุ้มลูกกันมันอุ้มลูกแม่เบิ่ง
ลาเบิ่งลูกมันอยู่เอิกดูลูกเบิ่งลูกมันอยู่เอิกนั่นนี่แหม
เอาแม่มันอุ้มลูกไอ้หุ่นไทยเอาด้วยนั่น
มันอุ้มลูกน้อย
อุ้มลูกน้อยนี่แม่หุ่น
แซ่บบ่ แซ่บบ่กินอิ่มๆพุ่นน่ะ
ลงมาเด้อลงมาเด้อ
มาเอา เรื่องมาแล้วนี่นี่ไหม อ๋อเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ลูกมันอุ้มลูกนั่งอุ้มไทยอุ้มลูกไปพุ่น ตอนนั้นอุ้มลูกแม่พุ่น
พูดแม่ม่านหัวก็ย่างมาพุ่นน่ะอุ้งลางองลางมาพุ่นน่ะ
คนละพันเลยเนาะ
เอาอีหลาเด้ให้เด้ให้แล้วเด้ให้ตัวนี้มันสิเอาอยู่น่ะ เอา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 น้ำกันเทียนกัน เอา มันบ่หลายตัวดอกเอาลงกองใบโลด มันมันสีเน่า มีเท่านี้ล่ะเบิ่ง ให้มันค่อย <laughs> กินเป็นตาแซ่บแต่ว่า อยากได้ตัวนี้ <laughs> อยากได้ตัวนี้
อยากได้ตัวนี้
อุ้ยอะไรวะอะไรวะเอาเลยเอาเลย
เอ้า
อร่อยกัดกินกูเลย ร้อยกัดตี
เออ
ว่ามันน่ากินดิ กวนน่ากลัวนี่ ร้อยกัดตีกูเลย มันจะว่ามันน่ากิน
มันว่าแม่นแนวกินแล้วเล็บตีนพ่อดำ ได้ผู้ละหน่วยละหน่วยไปนั่งกินกุจูกระจายอยู่บัดนี้
จ้าบอกตัวนี้หน่อยให้แน่
ใครเจ้าใครเจ้า
พุ่นน่ะมาเด้อมาเด้อสองตัวนั่นสองพุ่นก็มาได้น้อยแน่ๆอยู่นั่นแล่นออกจากถ้ำมาพุ่น